สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาแนะนำ iPhone 6 Plus สิ้นปี 2020 หรือว่าต้นปี 64 ถ้าซื้อมาใช้งานทั่วไปเล่นเฟซเล่นไลน์ถ่ายรูป ผมว่ายังน่าซื้ออยู่นะครับ 1 คือราคาไม่แพง ปกติเปิดตัวราคา 26,000 28,000 มาพร้อมกับชิป Apple A8 รองรับอัปเดต iOS 12 นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อ iOS 13 แล้วก็ iOS 14 ก็ตามนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ แล้วก็ไม่มี 5G ก็ใช้งานพวก 4G หรือว่า Wi-Fi ได้ ดูหนังฟังเพลงก็หน้าจอใหญ่นะครับ หน้าจอ 5.5 นิ้ว
Impressive. I know.
ถึงแม้จะเป็นกล้อง 1 ตัวนะครับ แต่ก็ถ่ายรูปได้สวยดีนะครับผมกล้อง 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ความจุเริ่มต้นเนี่ยจะมี 16 จิก ถามว่า 16 จิกพอไหมก็พออยู่นะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ก็แนะนำ 32 หรือว่า 64 จิกขึ้นไปดีกว่านะครับผม สิ้นปี 2020 เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็มือ 1 มือ 2 นะครับ แต่ส่วนมากผมแนะนำมือ 2 หรือว่าซื้อใน Shopee พวก รีเฟอร์บิช ก็ได้นะครับ เอาแค่มาใช้งานทั่วไป ถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้นะครับ ผมให้แนะนำว่าให้หาซื้อราคาไม่เกิน 3,900 นะครับ 16 จิก 32 จิก หรือว่า 64 จิก นะครับผม แต่ถ้าเกินนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อ iPhone 7 iPhone 6s Plus iPhone 6s ดีกว่า ที่ได้ชิปใหม่กว่า การใช้งานระยะยาวกว่ารองรับอัปเดต iOS 14 13 14 คือราคาตอนนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,000 ต้นๆ หรือว่า 3,500 3,900 นะครับ 16 จิก สแกนลายนิ้วมือได้ใช้งานได้ปกติประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้หาเครื่องสภาพดีๆหน่อยนะครับ มีอุปกรณ์ครบ ถ้าเป็นใน Shopee นะครับ เครื่อง รีเฟอร์บิช เนี่ย ราคาเครื่องใหม่บอร์ดแท้จอแท้ประมาณนี้อาจจะเป็นราคาที่แบบประมาณ 3,600 3,600 3,900 4,600 นะครับ ตามความจุอาจจะเป็น 64 จิก ราคาก็อาจจะค่อนข้างแพงหน่อย คือมันเป็นเครื่องวัดดวงอะถ้าได้มาสภาพดีนะครับ มันก็เอามาใช้งานได้ดี ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็ใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่อง 5G หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆ 6 พัทก็ยังเอามาใช้งานได้อยู่นะครับผม